สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะกับเพจลูกจ๋าแม่มาแล้ว วันนี้มากับน้องดารินนะคะ ค่ะ จะมาพูดถึงเรื่องแปรงสีฟันค่ะ พอลูกเรานะคะ มีฟันขึ้นมาตั้งแต่ซี่แรกเราก็ควรที่จะแปรงฟันได้แล้วนะคะ แล้วก็ต้องใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม ด้วยค่ะ เพื่อที่ป้องกันไม่ให้ฟันผุนะคะ แปรงสีฟันไฟฟ้าระบบโซนิกซอฟรุ่น Baby Smile สำหรับเด็ก ศูนย์ถึงสาม ขวบ ขจัดคราบได้ดีด้วยแรงสั่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครั้งต่อนาที เทคโนโลยีการสั่นด้วยระบบโซนิกช่วยให้การแปรงฟันของน้องสะอาดมากขึ้น แรงสั่นถูกออกแบบมาให้พอดีกับเด็กเล็ก หากเทียบกับการใช้แปรงสีฟันทั่วไปในระยะเวลาเท่ากันและไม่ทำให้เหงือกร่นอักเสบ ถึงเวลาแปรงฟันกันแล้วนะคะ
เริ่มเลยก็คือต้องจับลูกล็อกเนาะแล้วก็ต้องมีหมอนใบหนึ่งเขาจะร้องเป็นเรื่องปกติค่ะ
ข้อดีของการแปรงฟันด้วยแปรงสีฟันไฟฟ้านะคะ ในเด็กเล็กก็คือว่ามันสะดวกค่ะ เพราะว่าไม่ต้องไปถูฟัน แล้วก็ไม่ต้องไปจับเวลา เพราะว่าตัวนี้มันมีตัวจับเวลาอัตโนมัติอยู่แล้ว คือ สามสิบ วิก็คือแปรงเป็น หนึ่งส่วนสี่ ของฟันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ สอง นาทีมันก็จะดับไปเอง อันนี้ก็คือเราก็จะรู้เลยว่าเอ่อเราแปรงฟันครบแล้วก็สะอาดค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีตัวไฟสามารถที่จะส่องดูได้ว่าน้องเขามีรอยเอ่ออะไรไปติดที่ฟันตรงไหนบ้าง แล้วก็จะได้แปรงให้ถูก แล้วก็แปรงให้สะอาดหมดจดนะคะ อย่างก็คือตัวขนแปรงนะคะ ดูป้องนะคะ ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลไม่ทำให้เหงือกร่นอักเสบได้ด้วยนะคะ พอเราแปรงเสร็จเขาก็จะหยุดร้องทันที แล้วก็เฮฮาได้เหมือนเดิม อยากให้ลูกมีสุขภาพที่ดีนะคะ ต้องเริ่มจากสุขภาพช่องปากที่ดีด้วยค่ะ แม่ๆอย่าลืมแปรงฟันให้ลูกด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย